สวัสดีครับแม่นุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ครับผมก็มาติดตามแนวทางความฝันของแม่นุชครับ ในงวดของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันเนาะครับแม่ฝันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
ก็ฝันเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ โอเค เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าความฝันเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ ฝันว่ายังไงบ้างครับแม่
อันคือจั่งซี้เนาะบัดนี้ แม่แม่จักไปไสดอกไปป่าเนาะ
ครับ
ย่างไปป่าคนก็หลายหลายอยู่ในป่านั่นแม่ก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดอิหยังก็เลยไปถามคนอยู่แถวนั้นล่ะเพิ่นอยู่กันแซวๆอุ้ยยายก็เลยว่าเขาเฮ็ดอิหยังล่ะกันแซวๆก็เลยถามเขาจั่งซี้เนาะคันบุญกฐินก็บ่แม่นอิหยังคือคนหลายผิดปกติยายแบบนี้หลายแรงเดะนี่คืออยู่ในป่า
ครับ
เพิ่นก็ว่าโอ๊ยบ่มีบุญกฐินก็หยังดอก เขาฆ่างัวเพิ่นว่า เขาฆ่างัวเพิ่นว่าอุ้ย เขาฆ่างัวหลายบ่ล่ะอียายคนคือหลายแท้เขาเขาเฮ็ดหยังคือถ่าเอางัวบ่เออถ่าเอา เขาฆ่านี่เขาสิแจกคนเดะโตก็อยากได้โตก็ไปขอนำเพิ่นติล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
บัดแม่ก็เลยว่าผู้ใดล่ะเป็นคนสิให้นั่นบักอันนั้นมันยืนอยู่นั่นเพิ่นว่า คนที่ยืนอยู่นั่นล่ะคันไปขอเขาก็ให้ดอก เออยายข้อยว่าสิไปอยู่เดะพาข้อยย่างไปแหน่ก็เลยย่างไปกับยายนั่นล่ะจักแม่นไผบ่รู้จักเลาดอก เพิ่นว่า อันอีนางนี่มันว่าสิขอไปให้ลูกให้หลานมันกินโตสิให้บ่หำเพิ่นว่าเพิ่นเว้าจั่งซี้นะ
ครับ
โอ้ยให้ให้ให้เพิ่นว่าให้เบิดซุคนแล้วมาอยู่นี่เบิดซุคนอยู่นี่แจกให้เบิดขาหลายโตแฮงเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าเอาไปให้ลูกให้เต้ากินลูกเต้าก็หลายเด้ออยู่เรือนเพิ่นก็เอาใส่เอาใส่ถุงซ้ำนี่ล่ะ เอาเอานี่เอานี่เอาซ้ำนี่เด้อเพิ่นว่าก็เลยแม่ก็เลยหยิบเอาในถุงเพิ่นก็แม่ก็ย่างไปบัดนี้
ครับ
ย่างไปนำทางเนาะไปข้างข้างทางสิมาบ้านเด้ย่างมาบ้านแล้วโอ้ยเมื่อบ้านก็เด้อซั่นอันขอบคุณหลายๆก็เลยว่าสิเอาไปให้ลูกให้เต้ากินเขาถ่ายอยู่เรือนครับครับเอาไปเลยไปเลยทุกคนอยู่ในนี้ได้เบิดทุกคนล่ะเพิ่นว่าจังซี่ แม่ก็ได้ปุ๊บโอ๊ยไปก่อนเด้อยายก็ย่างไปบัดนี้ ย่างไปจังได๋จึงไปพ้อเสืออยู่กลางทางบัดนี้ ไปพ้อเสืออยู่กลางทางนั่นยืนยืนอยู่มุมหนึ่งน่ะหกโต
ครับ
มุมหนึ่งน่ะหกโต บัดนี้มุมหนึ่งนั่นโตหนึ่งน้อยๆน้อยบ่คือโอ้ยบ่คือเสือดอก เออ มันเลี้ยวมึงจังหนึ่งมันบ่คือเสือนะคือจังโตน้อยๆคือจังเขาเอิ้นอีหยังนั่นอัน โตอีหยังที่มันอยู่ในป่านี่หยังแต่บ่แม่นเสือนะ
ครับ
อือตัวน้อยๆมันอยู่กลางจังซั่น บัดนี้ ตัวตัวหนึ่งน่ะหกโตตัวหนึ่งนั่นตัวหนึ่งเนาะเออหกโตแล้วกับตัวหนึ่งก็มีสี่บาดนี้ เออตัวหนึ่งสี่โตอยู่ทางพุ่มมุมพุ่นสี่โตน่ะนะ
ครับ
บัดนี้แม่ก็เลยว่าโอ้ยคือจังมันมาคนละมุมละแจจังซี่แม่ก็เลยว่าเอ้า เสือคือจังบ่อยู่นำกันก็เลยว่าจังซี่บัดบัดนี้แม่ก็เลยย่างไปอีกโอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่นี่ก็เลยว่าเว้าเว้าผู้เดียวนะบัดมีคนห่มผ้าขาวย่างมา
ครับ
ห่มผ้าขาวย่างมาเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอกเจ้าจำบ่ได้บ่เพิ่นว่าจังซี่เอ้าสิให้จำอีหยังล่ะอัน ย่างมาเห็นเสือก็สิจำอีหยังก็เลยว่าจังซี่เถียงถามเพิ่นนะจำตัวตั้งแต่กี้เพิ่นให้โชคให้ลาภเจ้าได้นี่ เจ้าจำได้บ่เพิ่นว่าจังซี่นะเฮาจำจังไดล่ะ
ครับ
จำว่าเลขเจ้าเจ้าจำเลขได้บ่คันเจ้าจำเลขได้แต่สมัยตะกี้เจ้าแตกสามโตผู้ใดเพิ่นว่า เพิ่นว่ากับแม่จังซี่นะ
ครับ
เอาตัวใดแตกสามโตแตกเจ้าต้องจำได้ในใจเจ้าล่ะตัวนี้เพิ่นก็ให้เลขเจ้าเจ้าไปตีเอาเลยปัญหา เขาให้ปัญหาได้นี่หกโตนี่เป็นเลขหยังหนึ่งโตนี่เป็นเลขหยังสี่โตนี่เป็นเลขหยังตีเอาเองเพิ่นว่าจังซี่ อืมแม่ก็เลยว่าโอ้โอ้เออคันว่าจังซั่นก็คันให้โชคให้ลาภก็ได้ละล่ะในใจนี่ตีถูกแล้วคันว่าจังซั่นอยู่คนละแจละมุมจังซี่ก็เลยว่า
ครับ
อันย่างก็เด้อเพิ่นว่าบัดย่างแม่ก็แกงแกงแกงเนื้อไปแกงเนื้อมาเนาะแกงเนื้อถุงนั่น
ครับ
บัดผู้เฒ่าเฒ่ายายมึงแลนมาอีกบัดนี้นางนางเขาว่าน้อยโพด เขาตัดสิตัดอันสินใจกันตัดเว้ากันเบิดทุกคนปรึกษากันแล้วว่าให้ตัวน้อยโพด เอาอีกเอาอีกถุงหนึงเพิ่นก็ให้แม่อีกถุงหนึงแม่ก็ถือย่างมาเงินก็เสดอตื่นตอนที่หยิบเอาถุงนำเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆสัญญาก็หยิบเอาอีกถุงหนึง
ครับ
แม่ก็เลยตื่นเลยนะ
อ๋อ
นั่นล่ะแม่ก็แปลก
แปลว่าฝันฝันรอบนี้นี่แม่นุชนี่ได้เนื้อ
ได้เนื้อ
ได้เนื้อไปกิน
ได้เนื้อยังว่าเว้าแล้วก็ยังขนหัวลุกอยู่ได้เออก็ว่าขนหัวลุก
ครับ คือได้ไปฝาก ได้ฝากลูกหลานญาติพี่น้อง
แม่น
ครับ ก็คือได้สองถุงเนาะ
ได้สองถุงที่แรกได้มาถึงถุงหนึ่งแหละพ่อเสือเพิ่นก็แล่นเอามาอีกถุงหนึ่ง
ครับ อ่า แล้วไอ้แม่ครับ เนื้อหาใจความสำคัญในความฝันของแม่นี่ ไอ้คนที่ว่าห่มผ้าขาวมา มานี่คุณแม่คิดว่าเป็นผู้ใด
แม่ว่าเป็นเจ้าที่แม่
อ๋อ
แม่คิดเป็นเจ้าที่แล้วเว้ายังขนหัวลุกลูกปู่ผาขาวแม่นั่นนะ
ปู่ปู่ผ้าขาวแม่นบ่ คือเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางที่แม่อาศัยอยู่นี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นเคยสิมาบอกเลขแม่อยู่เรื่อยๆ
ครับ
ก็บ่ว่าฝันเห็นเล่าดนแหละกำลังฝันเมื่อคืน
แม่เอิ้นว่าปู่ผ้าขาวเนาะ
ปู่ผาขาวแล้วใส่ชุดขาวแล้วก็เราคนสูงคนขาวแล้วเป็นจิกนะที่แม่อยู่นี่
เจ้าที่ ครับ อืม มาฝันเห็นเลา
เป็นจิก อ่ะ
โดนแล้วเนาะแม่ที่บ่ฝันเห็นเลา
โดนแล้วบ่ทันฝันเห็น
ครับ
โอ้
ในรอบนี้เลาอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้
แม่นตั้งแต่เริ่มต้นเขยอีสานใต้มาคบกับกับแม่มาพบกันเลขก็ก็ออกเห็นบ่แปดหนึ่งเก้านั่นจำได้บ่ตะกี้
ครับ ไอ้
โดนเติบเลย
ตอนนั้นแม่ แม่ฝันเห็นเสือเนาะ
เห็นเสือ
เลขออกสามตัว
มันออกสามตัวแม่จำได้แต่ว่าสาม บ่แม่นสี่สี่สามห้าสี่ห้าสามนี่เนี่ยตอนนั้นแม่แตกสี่ห้าสามแม่นแม่น
ครับ
สี่ห้าสาม
เลขที่แตกสามตัวเนาะ
แตกสามตัวเลย
สี่ห้าสาม
แม่น
ครับ แล้วรอบนี้เพิ่นก็ยังย้ำว่า อ่า
จำบ่ได้บ่
เจ้าลองวิเคราะห์เอา
วิเคราะห์เอาแล้วเอา
เวลาเจ้าฝันเห็นเสือน่ะเลขเจ้าเคยแตกสามตัวเพิ่นว่าจั่งซี้
เคยแตกสามตัวเพิ่นก็ว่ามันอยู่คนละจุดเนาะ
ครับ
จุดนั้นเพิ่นก็ยืนยืนเลยได้หกนั่น
ก็คือในความ
หก
ในความฝันของแม่น่ะ เสือน่ะอยู่คนละกลุ่ม
แม่นคนละกลุ่ม
คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีอยู่หกตัว
แม่น
อีกกลุ่มหนึ่งมีอยู่สี่ตัว
สี่
อีก
กลุ่ม
มุมหนึ่งมีอยู่หนึ่งตัว
มีตัวเดียวตัวน้อยๆบ่คือหมู่
ครับ เพิ่นบอกว่าให้พิจารณาเอา แปลเอา
แม่น
เลขอยู่ในนี้
แม่น
ครับ
แม่ก็เลยตี
ตีตัว
สี่หนึ่งหก
เอาสี่หนึ่งหกนั่นบ่ครับ
จ้า
ครับ
บัดนี้เนื้อเนื้อเนื้อน่ะแม่ตีเป็นเป็นหนึ่งอีกบัดนี้หมู่ผู้ชายผู้หยังที่หลายๆคนกลายเป็นเนื้อแม่ตีแปดหนึ่งตัวนี้
ครับ อ๋อ ครับ แม่ตีให้อีกทางหนึ่งคือแปดหนึ่ง
อืมแม่ตีเอาเองได้นี่
อันนี้ตามความเข้าใจตาของ
ความความคิดของแม่
ครับ
แม่ก็เลยตีเอาแม่มักแนวนี้นะ
ครับ โอเคครับ
อ่า
ก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะแม่
อ่า
อันนี้คือตัวเลขของคุณแม่นุชเนาะครับ
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับ อ่า คุณแม่ให้แนวทางวิเคราะห์ตัวเลขออกมาจากความฝันคือ สี่หนึ่งหก ครับ สี่หนึ่งหก
อ่า
สี่หนึ่งเก้า ครับ ก็คือ หก กับ เก้า เนาะครับ ให้ระวังไว้ครับท่านผู้ชม อย่าลืมตัดอย่าลืมตัดเล่นด้วยเป็น สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็ หนึ่งหก ครับ แล้วก็มี แปดหนึ่ง ครับ ที่เพิ่มเข้ามา
จ้า
ครับก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับก็แปลว่า เจ้าที่เจ้าทางมาอ่าชี้บอกอ่าแนวทางตัวเลข
จ้า จ้าสี่บอกเลยเราก็เราก็ย้ำแล้วย้ำอีกแล้วว่าจำได้บ่ได้บ่แล้วว่า
ให้วิเคราะห์เบิ่ง ครับ ครับ แล้วก็เคยฝันในลักษณะแบบนี้ เคยอ่าเลขเคยออก สี่ห้าสาม
สี่ห้าสามเลข
ครับที่คุณแม่ให้แนวทางไปเลขเข้าตรงๆเลยเนาะแม่
แม่นแม่น ตรงเลยตรงเลยออกเพื่อเลยยังมา
ครับ หลายปีมาแล้วเนาะ
โดนเติบแล้ว
ปีกายมั้งเนาะแม่
แม่นที่แม่นปีกายนี่ล่ะ
ครับ
เลขออกตัวนี้นะ
ที่เลขคุณแม่นุชแตกสามตัวครับท่านผู้ชม
อ่า
สี่ห้าสาม ครับตัวนี้ครับ
จ้า
หรือว่าสิเกี่ยวกันบ่ครับแม่
แม่ก็บ่ฮู้คือกันแม่ก็คิดนอนคิดอยู่ได้กลางเว้นก็นอนคิดว่ามันเกี่ยวกันอยู่บ่แม่ก็เลยบ่เอาลงนะ
ครับ
ย้านมันหลายขุม
อืม
คือสิเอาลงก็บ่ฮู้
ก็ให้ท่านผู้ชมได้ที่เบิ่งคลิปนี้วิพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
เนาะ พิจารณามึง
ครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับ
จ้า จ้าประมาณนี้ล่ะ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่นุชเล่ามาครับ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้เฮงๆปังๆ โชคดีกันทุกคนทุกท่านครับอ่าคุณแม่ครับมีอหย่างสีเว้าเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
บ่จ้าขอให้อัน เอฟ ซี โชคดีกันทุกคนเด้อค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับผม
อ่า อ่า